สวัสดีครับ ผมเอี้ยงธีรพลยาเยยครับ
ผมแม็กจตุรพัฒน์ธรรมครับ
ผมฮามันศิรนัยโพสีครับ
ผมโบ๊ทธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์ครับ
วันนี้เราจะมาแข่งขันเกมปิดตาฝังลูกนิมิต
ไม่ใช่พี่
อ๋อปิด
ยิงประตูพี่
ปิดตายิงประตูครับ
ครับผม
มาดูกันว่าใครจะชนะครับ ซึ่งวันนี้พวกผมไม่ยอมอยู่แล้ว ยังไงก็ชนะ
โอ้สีดำนี่รุ่นใหม่พี่ ไม่กลัวหรอกพี่ เดี๋ยววัดกันพี่
รุ่นใหม่เจอความเก่า
นี่
มีบทมีบทลงโทษด้วยนะ
ได้พี่
ถ้าใครถ้าใครแพ้ต้องอะไรนะครับ
ม้วนหน้าใช่ไหมม้วนหน้าใช่ไหมครับ
มวนหน้าปันปันยังรีดนะ
มาจิงรีดมาจิงรีด
อ่า
โอเคมา
โอเคปะ
กติกาปิดตายิงประตูนะครับ เรามีกติกาอยู่ 5 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 จะแบ่งทีม 2 ทีม ทีมละ 2 คน ข้อที่ 2 ทีม A จะเป็นฝ่ายยิงและจะถูกปิดตา ซึ่งก็จะมีโอกาสยิงคนละ 4 ครั้งด้วยกันนะครับ นั่นก็แสดงว่าทีม 1 จะยิงทั้งหมด 8 ครั้งครับ ข้อ 3 นะครับ ทีม B ที่เริ่มต้นในการเป็นประตูนั้น จะสามารถมีประตูได้ 2 คน แต่ทั้ง 2 คนนั้นจะถูกมัดข้อเท้าด้วยหนังยางครับ ข้อที่ 4 นะครับ เมื่อทีม A ยิงประตูครบทั้ง 8 ประตูแล้วก็จะสลับฝั่ง B จากการเป็นผู้รักษาประตูมาเป็นทีมที่ยิงจุดโทษบ้างครับ สุดท้ายครับเมื่อทั้งสองทีมยิงประตูครบทั้งหมดแล้ว เราก็จะมารวมคะแนนเพื่อหาผู้ชนะในเกมปิดตายิงประตูครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแข่งกันเลย แต่อันดับแรกเราก็ต้องปล่อยวิ่งฉุบกันก่อน
โอเคครับ
อะไร ใครชนะนี่ยิงก่อนนะ
ได้ครับ
ไม่เป็นไรวะ
ขัดได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสอง
อยู่ครับ ชนะทุกอย่าง
ไปกลับปะ
ไปไปเล่นก่อนเล่นก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวมาแข่งกัน
เอาก่อนเอาก่อนหนึ่งอ่า
โอเค
ผมเริ่มก่อน
ชนะได้ยิงก่อน
เราใช้ความเก่าเก่าๆหน่อย
เก่าเก่าเก่ามากก็ไม่ดีนะ ไป
ฝั่งนู้นมีแต่พวกแก่ๆแล้วสองคน
มันมีรุ่นเดียว
ใช่พี่ยังไม่ไหวแล้ว
นั้นน่ะ ไม่ไหวแล้วเราเล่นชิวๆเลยปกติหลับตา
บ่นอะไรกันอ่ะ
รอดูครับ รอดู
รอดูครับ
หามันยิงแรงเลยน้อง
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้แค่วอร์มใช่ไหม
จิ๊บจิ๊บพี่เอาจริงพี่
เอา
แม่งพอยิงเข้าบอกเอาจริง
หามันยิงแรงว่ะ
เหรอ
ปั่นหน่อยเออปั่นโป้งเลยปั่นโป้งเลย
ปั้นหักข้อเลยนี่
ว่าปั่นโป้งเลยไม่ต้องหักข้อ
ปั่นโป้งนะ
เออปั่นโป้งต้องปั่นโป้งหลบหน่อยเพราะว่า
หักข้อยังไงก็หักข้อลูกเนี้ย
มันเตะโดนได้ไงวะ
ยังไงก็หักข้อลูกเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอียงหน้าพี่เอียง
สอง
เอาเลย
อุ้ย โกเล็กไป
เข้าปะเสาในปะ
สองนอก
สอนอกสอนอก
ยังไงก็ฝั่งนี้
ตรงกลางเลยตรงกลาง
เนี่ยน้อง
โอโออืมอืมเออโยโยไปเออไปโย
โอ้ย
ให้น้องยิงเข้าบ้างไง ให้ยิงเข้าบ้าง
ชิวไปพี่
จริงแล้วหอมันจริงแล้ว
เอาจริงเลยบอส เฮ้ยโอ้โห
ไม่เดี๋ยวไม่สูสีไง มันไม่สมศักดิ์ศรี
เหมือนได้ยินเสียง
กวินเข้าสิง
เอ้ย
เอ๊ะโอ้ย
ขมอน
สองลูก เอียงยืดหน่อยวอร์มหน่อยวอร์มหน่อย
เฮ้ย
เล็งเล็งเล็งให้ดีเล็งให้ดีพี่
yes
เฮ้ยอย่าไปอีกดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่เท่ากันพี่
อ้าว
โอ้โหไม่เอาจริงว่ะ
ปล่อยมันดิเบรกกี่ลูกครับ ปล่อยมันเถอะ ขอนกหวีดหน่อยครับ
เฮ้ย เอา
เฮ้ย
มีหวังเว้ย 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 เอาแล้วนะ เอายัง
ปิด
อุ้ยโอ้โห
ช่วยๆเนี่ยละ
ชิวๆพี่ยิงเบาไปพี่
นี่ไหมอืมหักคอ
โอ้โห
เอาจริงครับผมเอาจริงครับ
เปลี่ยนคู่ได้ปะเวลาหามัน อะไรอะนู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นฝั่งนู้นน่ะ นู่นน่ะ
เฮ้ย เออเอาดิ
ไม่เอาจริงว่ะ
ผมพีอาร์
ยิงเพื่อเสมอครับ
ต้องใกล้ๆถ้ามันมันเอาจริง เฮ้ย
พอแล้ว
เป็นไรกันอ่ะ
ชนะแล้วพี่
เอาเป็นไรกันอ่ะ
โอ้
เสียใจว่ะ
ชนะอีกแล้วพี่ เด็กรุ่นใหม่มันตึงหน่อยนะพี่ บทลงโทษอะไรนะพี่
แพ้อีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ยังปั่นจิ้งหรีดให้ดูนะครับสิบที
นิ่งดีๆ
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
กี่รอบ
สิบครับสิบเดี๋ยวผมจับผมจับพี่เดี๋ยวผมจับ
ต้องทำไง แม็กมา
ฝั่งไหนวะอันนี้ก็ได้
อ่าอย่างนี้นะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนโบอสเฮ้ยอย่ามา
หนึ่ง
สาม
สองสาม
หก
สี่หกห้าห้า
พอแล้ว เนี่ย ผมจะบอกนะแบบอ๋อ
ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ต่อ ๆ ไปนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ
ก็ที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปเจอกิจกรรมสนุกๆกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผม